น้องน่าจะพยายามหาตังค์อยู่ ก็ยังไม่ได้คืนค่ะ หมายถึงว่าน้องก็ยังอาจจะแบบมันยังอยู่ในเวลาไทม์ไลน์1 ปีเนาะน้องก็น่าจะพยายามก็เห็นช่วงนี้รับงานน่าจะแบบโอเคแล้วแหละหนูว่า
เหลือประมาณเท่าไหร่อะคะ
ก็เท่าเดิมค่ะ
สัญญา
เท่าเดิม
เท่าเดิม
ใช่ค่ะ
คือยังไม่จ่าย
ระยะเวลาตอนนี้พี่ กี่เดือนแล้ว
กี่เดือนแล้วนะ จำไม่ได้แต่ว่า
2 เดือนป่ะครับตั้งแต่
ตั้งแต่ หลายเดือนแล้วน่าจะมากกว่านั้นนะ4-5 เดือนแล้วมั้งคะ มัน5-6 เดือนแล้วมั้ง ในสัญญาคือ1 ปีค่ะ จริง ๆ บอกว่าจะผ่อนทยอยเป็นงวดแหละ แต่ก็มีระยะเวลาคือ1 ปี
ถ้ามัน
เมย์เชื่อว่าน้องจัดการได้ แต่ว่าเขาอาจจะแบบว่าโอเค อันไหนเร่งก่อน อันไหนหนักก่อน อันไหนที่จัดสรรก่อน เราก็ให้พื้นที่ในการที่จะมันต้อง คือ ในกรอบสัญญา มันไม่งั้นมันจะเป็นคดีความอาญากันอีกไง เพราะว่าไม่งั้นอ่ะถ้าเราไม่ดำเนินก็จะเป็นปัญหาอีก
อืม
เพราะฉะนั้นมันเผื่อไม่ได้อยู่ละยังไงเขาก็ต้องชำระแหละเมย์ว่า ในความสามารถที่น้องเมย์ว่าน้องทำได้
เรื่อง
อัปเดต
พี่ดิวอัปเดตเรื่องพี่ดิว
ไหน
จ้ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ยังเงียบอยู่เหมือนเดิมไหมครับ
เขาน่าจะน้องน่าจะพยายามหาตังค์อยู่ ก็ยังไม่ได้คืนค่ะ
อืม
หมายถึงว่าน้องก็ยังอาจจะแบบมันยังอยู่ในเวลาไทม์ไลน์1 ปีเนาะน้องก็น่าจะพยายามก็เห็นช่วงนี้รับงานน่าจะแบบโอเคแล้วแหละหนูว่า
แต่ยังไม่มีสักก้อนอะไรที่มาตามกำหนดอะไร
แต่ว่า ยังค่ะ ยังค่ะยัง
ตอนนี้เหลือประมาณเท่าไหร่อะคะ
ก็เท่าเดิมค่ะ
สัญญา
เท่าเดิม
เท่าเดิม
ใช่ค่ะ
คือยังไม่จ่าย
ระยะเวลาตอนนี้พี่ กี่เดือนแล้ว
กี่เดือนแล้วนะ จำไม่ได้แต่ว่า
2 เดือนป่ะครับตั้งแต่
ตั้งแต่ หลายเดือนแล้วน่าจะมากกว่านั้นนะ4-5 เดือนแล้วมั้งคะ มัน5-6 เดือนแล้วมั้ง
จริงๆเขากำหนดเมื่อไหร่พี่เมย์
ในสัญญาคือ1 ปีค่ะ จริง ๆ บอกว่าจะผ่อนทยอยเป็นงวดแหละ แต่ก็มีระยะเวลาคือ1 ปี
ถ้ามันเลยแล้วใช่ไหมครับในสัญญาที่กำหนดไว้
ยังไม่เยอะเลยค่ะ มันยังมีกรอบสัญญาว่า1 ปีค่ะ ใช่ค่ะ
ก็แค่
ก็เหลือแค่2 เดือน
อะไรนะคะ
แต่เรื่องที่เขาไม่จ่าย
อ๋อทนายติดตามค่ะ ทนายติดตามอยู่ ก็แต่ว่าก็ได้ยินน้องว่าแบบเหมือนเขาพยายามอยู่ เขาบอกว่าเขารับโน่นรับนี่แล้วเขาก็จะแบบมาใช้พี่เมย์ก่อน มันอาจจะมีหลายทาง คิดว่าเขาก็น่าจะพยายามอยู่
เหมือนทางทนายคุยกับทางพี่ดิวเอง
ใช่ทนายคุยกับทนายค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ใน1 ปีเนี่ยเราแสดงว่าก็เป็นไปได้ว่าเขาจะมาก้อนเดียวเลยทีเดียวช่วงเดียว
ก็ เป็นไปได้ มันมีข้อกฎหมายอยู่ค่ะ
อืม
ใช่
เรามีเผื่อใจไหม
ไม่เผื่อค่ะ
ไม่เผื่อยังไงครับ
เพราะว่ามันมีกรอบกฎหมายไง ไม่อยากเมย์เชื่อว่าน้องจัดการได้ แต่ว่าเขาอาจจะแบบว่าโอเค อันไหนเร่งก่อน อันไหนหนักก่อน อันไหนที่จัดสรรก่อน เราก็ให้พื้นที่ในการที่จะมันต้อง คือ ในกรอบสัญญา มันไม่งั้นมันจะเป็นคดีความอาญากันอีกไง เพราะว่าไม่งั้นอ่ะถ้าเราไม่ดำเนินก็จะเป็นปัญหาอีกเพราะฉะนั้นมันเผื่อไม่ได้อยู่ละยังไงเขาก็ต้องชำระแหละเมย์ว่า
อืม
ในความสามารถที่น้องเมย์ว่าน้องทำได้
แต่ทนายเราก็ติดตามเรื่องให้กับพี่เมย์เรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็มาอัปเดตให้พี่เมย์
ใช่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 
อีก2 เดือนนะครับพี่เมย์
มันจำไม่ได้ว่ากี่เดือน
เขาบอกว่าเดือนเมษา
หรออู้จำได้เก่งมาก
อืม
เอาเหรอ
ส่วนตัวพี่บอกเมษา
เออ เอาเร็วเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็คือรอได้แต่รอรอไป เพราะว่า
ทำอย่างอื่นแล้วค่ะทำอย่างอื่นก่อนแต่ให้หน้าที่เขาเรามีหลายอย่างต้องทำเรามีลูกเยอะอ่ะลูก500กว่าคนเนาะพนักงานเยอะ ก็เลยต้องสู้
คุยไหมครับ
ไม่ได้คุยเลย ไม่มีปัญหานะ จริงๆคุยได้โอเคหมดแล้ว แต่ว่า เพราะว่าเห็นน้องก็แบบตั้งใจกลับมาทำงานเมย์ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ตัวพี่เมย์เองเห็น
พี่เมย์ก็ติดตามอยู่อะครับหมายถึงว่าแบบ
เห็นดีกว่า ไม่ถึงขั้นกับติดตามแต่เห็นอยู่แต่ไม่ได้มีปัญหา
แล้วเราเห็นไหมว่าดิวเองก็พยายามคือไลฟ์สไตล์เขาก็เปลี่ยน
ค่ะค่ะ
เขาก็ไม่ได้แบบว่า
หรูหราเหมือนแต่ก่อน
เออก็เปลี่ยนแปลงตัวเองหลายอย่าง การใช้ชีวิตการกินการทานการช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเออเราเห็นไหม
ค่ะ พอเห็นบ้างใช่ใช่
เห็นบ้างใช่ไหม แล้วเรารู้สึกไงบ้างว่าแบบอ่ะน้องเหมือนกับก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ไม่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เป็นทิศทางที่ดีค่ะ ก็ดีดีทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าก็เป็นสิ่งที่ดีที่เขาได้ develop ตัวเอง
ณตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่เดือนสำหรับตัวพี่เมย์เองความหวังคิดว่าจะได้คืนกลับมาครบไหมครับ
ครบนะ <laughs> ต้องครบสิ โอเค อย่างที่บอกค่ะว่ามันมีกรอบสัญญา
ครับ
ถ้าไม่ครบมันจะเป็นคดี ดังนั้นเมย์เชื่อว่า ควรจะต้องได้ครบ เพราะว่าพอมันเป็นคดีอ่ะ ถ้าเมย์ไม่คดีเมย์ก็จะเป็นปัญหาเหมือนกัน ดังนั้นน่ะ เชื่อว่าทั้งคู่ไม่อยากมีปัญหาแล้ว แล้วก็ศักยภาพและความสามารถของน้องนะวันนี้เมย์ก็เห็นน้องได้เริ่มโอกาสในการกลับมาทำงาน เชื่อว่าน้องอ่ะได้รับโอกาสมากมายเข้ามาแล้ว คิดว่าเขาจัดการปัญหาได้แน่นอน
แต่พี่เมย์ยังไม่ได้คุยกับทางพี่ดิวเลยสักอย่าง
ไม่ได้คุยค่ะไม่ได้คุย อาจจะยุ่งกันด้วยแล้วก็คิดว่าเออยังไม่ได้คุย